สวัสดีครับ วันนี้ผมมีพระกรุนะครับ มานำเสนอนะครับ นั่นก็คือพระกรุนะที่มีชื่อว่ากรุวัดราชบูรณะนะครับ อยู่จังหวัดอยุธยานะครับ ที่เห็นนี้ก็คือพระกรุมีชื่อว่าพระขุนแผน พระขุนแผนใบมะยมนะครับ ก็เป็นเนื้อชินเงินนะครับ เป็นเนื้อชินเงิน ก็เป็นพระเก่านะครับ ก็มีการเปิดกรุกันก็เนื่องจากว่ามีขโมยนะ มีผู้ที่เข้าไปลักลอบขุดเจดีย์ที่วัดราชบูรณะเนี่ยนะครับ ก็มีผู้ร้ายคนร้ายก็ลักลอบเข้าไปขุด ก็เลยทำให้พระเจดีย์นี้เกิดสลักหักพังขึ้นนะครับ กรมศิลปากรนะครับ กรมศิลปากรก็เลยต้องมีการนะครับ ก็ต้องมีการเข้าไปบูรณะนะครับ เข้าไปบูรณะองค์พระปรางที่คนร้ายเข้าไปขุดหาสมบัติเนี่ยนะครับ ก็กรมศิลปากรกับทีมช่างนะครับ ก็ในขณะที่ทำการซ่อมนะครับ รอเสาเข็มรอปูนอะไรกันเนี่ยที่จะค้ำยันให้พระปรางที่ชำรุดทรุดโทรมที่เอียงนะครับ เนื่องจากถูกขุดเนี่ยก็นะครับ ก็บังเอิญนะครับ บังเอิญไปเจอเข้าครับนะครับ ไปเจอกรุสมบัติ ในกรุก็มีเครื่องทองคำเขาเรียกว่าเครื่องทองคำราชูปโภค ก็หมายถึงข้าวของเครื่องใช้ของราชูปโภคก็ข้าวของเครื่องใช้ของพระมหากษัตริย์นะครับ เจอพระพุทธรูปนะแล้วนอกจากนั้นก็เจอพวกสถูปพระสถูปทองคำแล้วก็เจอพระพิมพ์ต่างๆเนี่ยเป็นจำนวนมากมายเลยนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะ พระพิมพ์ที่พูดถึงที่ว่าเจอกันเนี่ยเจอกันเยอะแยะเนี่ยนะครับ ก็นะก็มีพอเจอก็มีการขุดสิครับขุดหากัน ก็ขุดพบพระกรุเนี่ยในกุเนี่ยเยอะมาก มีนะครับ มีพระปรุหนัง พระอูทองพิมพ์ต่างๆนะครับ มีพระยอดขุนพล พระหูยาน พระนาคปรก แล้วก็พระพิมพ์ซุ้มปรกโพ พระพิมพ์ซุ้ม ปกเป็นร่มโพเป็นปกโพโอ้โหเยอะเยอะมากๆเลยครับ ก็ นะครับเนี่ยก็เป็นที่มาของ พระขุนแผนใบมะยมนะก็อยู่นี่แหละ เป็น ขุดพบได้ ในปีนี้ ก็คือเปิดกุเนี่ยในช่วง ก็มีการเปิดกรุเป็นทางการก็ในราวๆเดือนกันยายน ปี 2500 พ.ศ. 2500 นะครับ แต่ว่าวัดราชบูรณะเนี่ยมันก็ วัดราชบูรณะนี่ก็เป็นวัดร้างมานาน เหตุที่เป็นวัดร้างก็เนื่องจากว่าถูก ข้าศึก ก็สมัยนั้นนะครับไทยก็รบกับพม่าในคราวเสียกรุง ครั้งที่สองเมื่อพ.ศ. 2310 นะครับก็ถูกข้าศึกมาทำลายเผาผลาญ ก็ได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากเลยนะครับ ก็ในคราวครั้งนั้น วัดราชบูรณะก็เลย กลายเป็นวัดร้างไปตั้งแต่บัดนั้นนะครับตั้งแต่คราวเสียกรุงครั้งที่สอง นะครับ ก็นะครับวัดนี้สร้างมานานแล้วนะครับสร้างตั้งแต่ในสมัย กรุงศรีอยุธยาตอนต้น ในรัชสมัยของพระบรมราชาธิราชที่สอง หรือที่เราเรียกกันว่าเจ้าสามพระยา ในปีก็ราวๆปีพ.ศ. 2ไม่ใช่ดิในราวๆปีพ.ศ. 1967 ถึงปี 1991 ในสมัยเจ้าสามพระยาเนี่ยนะครับวัด ราชบูรณะเนี่ยก็ได้สร้างขึ้นในสมัยนี้นะครับ เพราะฉะนั้นรวมแล้วนะรวมแล้วตั้งแต่ปี มีการจัดสร้างพระกรุนี้ก็บวกลบคูณหารแล้ว อายุพระนะครับก็ราวๆ589 ปี นะครับเป๊ะเลยนะครับ เนี่ยเพราะว่านะ เขาบอกว่ามีการสร้างพระชุดเนี่ยสร้างพระกรุเนี่ยสร้างในปีพ.ศ. 1977 นะครับนี่นะครับ ก็ <laughs> เราประวัติยืดยาวนะครับ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับติดตามผมด้วยนะครับ